ควรเลือกซื้อประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงก่อนดี ต้องมาดูก่อนเลยค่ะว่าหนึ่งนะคะประวัติของคนในครอบครัวของเรา มีใครที่มีโอกาสหรือมีประวัติคนในครอบครัวเคยป่วยเป็นโรคร้ายแรงไหม ถ้าหากว่าไม่มีแปมก็แนะนำว่าซื้อเป็นประกันสุขภาพไว้ก่อนค่ะ ถ้ากรณีที่เราต้องเลือกหรือว่ารายได้ของเรายังไม่เพียงพอที่ซื้อทั้งสองอย่างเนาะ เพราะว่าประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรงก็มีข้อดีที่แตกต่างกัน การรักษาพยาบาลเนี่ยกรณีที่เรามีการเจ็บป่วย เราจะได้รับความคุ้มครองตรงนี้ก่อน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพวกโรคในช่วงเวลาต่างๆเนาะ เชื้อไวรัสต่างๆที่จะออกมาเรื่อยๆ อย่างล่าสุดนะคะก็มีเป็นข่าวโควิดโอไมครอนมีคนติดแล้วเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศได้เชื้อนี้กลับมา อันนี้ก็คือความรุนแรงเนี่ยก็คือไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าหากว่ามีการติดเนี่ยก็คงจะอยากได้รับการดูแลกันทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งอากาศเปลี่ยนเราก็อาจจะเป็นพวกไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้ ซึ่งถ้าเรามีความคุ้มครองเรื่องของประกันสุขภาพไว้ เราจะอุ่นใจมากกว่า ถ้าหากว่าเราต้องแอดมิดที่โรงพยาบาล เพราะว่าอาการของไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็คือจะปวดหัวแล้วก็มีไข้สูงแล้วแต่คนนะคะ ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยก็คือจะต้องให้ทางแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นเชื้อไวรัสตัวไหนโดยการตรวจเลือดนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่บอกว่าไม่มีประกันนะคะ ก็จะไปหาคุณหมอเนาะ อันนี้ก็ต้องมีความแบบชัดเจนแล้วก็มีความเป็นกลางนิดนึง เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปหาคุณหมอเนี่ย บางคนบอกว่ามีข่าวดราม่าว่าคุณหมอดูแลไม่ดี หรือแม้กระทั่งไปตรวจโรงพยาบาลนี้แล้วหาไม่เจอ ต้องมาดูก่อนค่ะว่าวันที่คุณไปหาคุณหมอเนี่ย คุณให้คุณหมอตรวจอะไร ถ้าคุณบอกว่าให้คุณหมอตรวจแค่แบบเสียงหัวใจ การหายใจเข้าออกเฉยๆอะไม่มีหมอเทวดาคนไหนนะคะที่จะเช็คแล้วก็เจอว่าเราป่วยเป็นโรคอะไร แต่ถ้าเรามีประกันเราสามารถที่ให้คุณหมอตรวจเช็คได้ ถ้าหากว่าอาการของเรารู้สึกว่าเราป่วยจริงๆ เราก็จะสบายใจกรณีที่ว่าในการตรวจขั้นตอนแรก หลายๆคนก็คือถ้าไม่ได้ admit ก็จะต้องชำระเองกรณีที่ไม่ได้เป็นในส่วนของ โอ พี ดี เนาะ สามารถเลือกตัดสินใจว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจได้เลย แต่ถ้าเราซื้อประกันไว้ เราก็จะมีความสบายใจว่ากรณีที่หากว่าตรวจเจอแล้วเรา admit เราสามารถที่จะเคลมในส่วนของประกันได้สำหรับประกันโรคร้ายเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีประวัติของบุคคลในครอบครัวหรือว่าการใช้ชีวิตเสี่ยง เช่น ปัจจุบันค่ะ โรคร้ายที่เราเจอนะคะเป็นโรคยอดฮิตก็คือโรคมะเร็งเนาะ ที่หลายๆคนอาจจะเห็นว่าพฤติกรรมการกินว่าจะเป็นอาหารปิ้งย่าง อาหารแปรรูปต่างๆที่ไม่ได้มาในรูปเดิมเนาะ คือหลายๆคนก็คงจะรู้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกไส้กรอกนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแบบอาหารอื่นๆที่ไม่ได้มาเป็นคงเดิมเนาะ อย่างเนื้อเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะ ที่ไม่ได้เป็นเนื้อแบบคงตัวเนี่ยคือเรียกอาหารแปรรูปแล้ว ก็จะมีโอกาสในการสะสมนะคะ เพราะว่ามันเป็นปรับเปลี่ยนโมเลกุลของอาหารเนี่ยให้เราเนี่ยต้องมากินอีกแบบนึงนะคะ หรือแม้กระทั่งการกินพวกแบบอาหารจังฟู้ดต่างๆที่เราชื่นชอบก็มีโอกาสทำให้เราเนี่ยเป็นโรคมะเร็งได้ ซึ่งอยู่ที่การกินของเรานอกจากกรรมพันธุ์ ถ้าเราคิดว่าเรามีความเสี่ยงหรือเรามีศักยภาพในการชำระค่าเบี้ยมากพอ ก็แนะนำค่ะ เพราะว่าประกันโรคร้ายเขาดีตรงที่ว่า เขาไม่ได้จ่ายความคุ้มครองให้กับโรงพยาบาลนะคะ เราซื้อทุนประกันอยู่ที่เท่าไหร่ เขาจ่ายให้กับผู้เอาประกัน ผู้เอาประกันสามารถได้เงินก้อนมาอุ่นใจแล้ว นอกจากที่เราจะป่วยแล้ว เราก็จะต้องมาเครียดเรื่องมีเงินในการรักษาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราซื้อเป็นประกันโรคร้ายไว้อย่างน้อยๆค่ะ วันนี้คุณอุ่นใจอยู่ที่ยอดเงินเท่าไหร่คะในการรักษา หนึ่ง ล้าน สอง ล้าน หรือกี่ล้านดี เราก็สามารถทยอยซื้อได้กับประกันโรคร้าย ยิ่งถ้าเราซื้อณวันที่เรายังไม่มีประวัติการรักษา เราจะได้ความคุ้มครองเยอะที่สุดนั่นเอง คุณลองไปตัดสินใจดูจากข้อมูลตรงนี้ว่าสมควรที่จะเลือกซื้อเป็นประกันแบบไหนก่อนสำหรับแปมนะคะ ก็เลือกซื้อไว้แล้วสำหรับประกันสุขภาพเพราะว่าครอบครัวของแปมไม่มีใครมีประวัติในเรื่องของประกันโรคร้าย และคุณล่ะคะ จะเลือกซื้อเป็นแบบประกันตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไม่อยากพลาดข้อมูลเกี่ยวกับประกันดีๆนะคะ กดติดตามช่องพี่ป๋อมแป๋ม Life Exclusive ไว้ได้เลยค่ะ